การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์เป็นการใช้อวัยวะทั้งห้าของร่างกายสัมผัสกับพื้น คือหน้าผาก ซึ่งเป็นตัวแทนส่วนบน มือและข้อศอกทั้งสองเป็นตัวแทนส่วนกลาง เข่าทั้งสองเป็นตัวแทนส่วนล่าง ชายนั่งคุกเข่า ปลายเท้าตั้ง ตัวตรง ปลายเท้าและส้นเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า เข่าทั้งสองห่างกันพอประมาณ มือทั้งสองวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสอง นิ้วชิดกัน หญิง นั่งคุกเข่า ปลายเท้าราบ ตัวตรง เข่าถึงปลายเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า มือทั้งสองวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสอง นิ้วชิดกัน การกราบแบ่งเป็นสามจังหวะ จังหวะที่หนึ่ง ยกมือขึ้นในท่าประนมมือ จังหวะที่สอง ยกมือขึ้นไหว้ พร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้ว